สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะของก็จะต้องขายข่าวก็จะต้องรายงานนะคะคุณก็อ่ะทุเรียนทอดยังขายอยู่นะคะทุเรียนทอดทุเรียนกวนทุเรียนฟิตไดค่ะคุณนะคะนี่เราแพ็คกันใหม่ๆสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะเป็นทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมนะคะไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีแล้วจ้านี่แบบถุงใหญ่แบบนี้นะคะ250 กรัม500 บาทพิมพ์รหัสทอทหาร1ถุงเล็ก125 กรัม250 บาททอทหาร2แต่ถ้าอยากได้เป็นแบบโปรแบบนี้นะคะนี่ทุกคนโปร2ถุงแบบนี้นี่2ถุงแบบนี้2ถุงลด200เหลือ800 บาทพิมพ์รหัสทอทหาร2ตัว พิมพ์รหัสทอทหาร2ตัวมาเลยใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะฝากอุดหนุนสินค้าด้วยนะคะคุณดิฉันก็ตอนนี้ก็ใกล้บ้านเข้ามาทุกทีแล้วนะคะพื้นที่ที่ดิฉันอยู่ก็ท่าใหม่แหลมสิงห์ก็อยู่ในพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกแต่ว่ายังไม่มีเหตุการณ์นะคะแต่ทราบว่าเมื่อเช้าก็มีปฏิบัติการที่จังหวัดตราดนะคะเจอตาด เขาเรียกอะไรอะ ตาดไพรีพิฆาตนะคะจากการไป นะคะก็ส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้าแล้วกันเราอยู่แนวหลังก็ support นะคะนี่แล้วก็รอฟังนะคะข่าวสารจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ถ้าเขาสั่งให้เราอพยพหรืออะไรใดๆให้ปฏิบัติตามก็ปฏิบัติกันนะคะนอกจากทุเรียนทอดก็มีทุเรียนกวนทุเรียนกวนแพ็คใหญ่นี่ค่ะคูณ8ชิ้นอย่างนี้นะคะ400 กรัมพิมพ์รหัสกไก่1พิมพ์รหัสกไก่1นะคะ450 บาทกไก่1อุ้ยทำหน้าทานหวานน้อยไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลพิมพ์เลยค่ะกไก่1หรือใครที่มีงบจำกัดนะคะนี่แพ็คแบบ4ชิ้นก็ได้เธอน่าทานมาก4ชิ้นน่าทานมากแบบนี้นะคะสนใจพิมพ์รหัสกไก่2อันนี้พิมพ์กไก่2มาได้เลยจ้า200 กรัม200 200 200 200 กรัม200
90กว่า
290เหรอทุเรียนกวนนะ โอเค290 บาท290 บาท กดเลยจ้ากดเลยจ้ามีไม่ใช่450กับเท่าไหร่200เท่าไหร่
ก็ 290เพราะว่ารวมส่งมา
กวนอ่ะ
250หรือ 200
319 บาท
อ๋อ
เอาเหรอ
250 250ค่ะเธอ
250 กำลังสับสนกับฟีดได้อยู่
4 ชิ้น4ชิ้นนี่250นะคะ200 กรัม250กอไก่2ค่ะกวนใหญ่กอไก่1กวนเล็กกอไก่2อุ้ยทุเรียนทอดน่าทานมากทำใหม่ๆอย่าลืมโปรนะคะโปร2ถุงลด200รถดำใครวิ่งทั้งวันวะ
ไม่ได้สิ
ไม่เกรงใจเลย 2 ถุงลด200 2 ถุงลด200แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนพิมพ์รหัสทอทหาร2ตัวทอทหาร2ตัวนะจ๊ะช่วยอุดหนุนด้วยมีทั้งกวนมีทั้งทอดนะจ๊ะพิมพ์รหัสได้เลย กวนใหญ่ทอทหาร1ถ้าถุงเดียวพิมพ์ทอทหาร1กวนเล็กเอ้ยไม่ใช่ ทอดใหญ่พิมพ์ทอทหาร1ทอดเล็กพิมพ์ทอทหาร2นะจ๊ะแล้วถ้าโปร2ถุงลด200พิมพ์ทอทหาร2ตัว2ถุงลด200พิมพ์ทอทหาร2ตัวพิมพ์มาเลยหรือถ้าสนใจฟังไม่ทันทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้าอย่าลืมนะคะมีทั้งทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียนทอดขอบคุณจ้าไปเลยจ้า นี่ทุเรียนกวนน่าทานมากคุณดูสิ ไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลหวานน้อยอร่อยมากเนื้อทุเรียนหมอนทองฉ่ำๆนี่ดูชิ้นโอ้โห อย่างนี้เลยนะคะนี่ให้ดูกับขนาดถุง นะบอกเลยว่าเราขายของเกรด A ก็คือเกรด A ตรงปกไม่จกตาพิมพ์มาเลยจ้าอย่าลืมโปร2ถุงลด200พิมพ์รหัสทอทหาร2ตัว ไปแล้วค่ะไปติดตามรายงานข่าวอีกเหมือนเดิมขอบคุณนะคะอย่าลืมกดรหัสอุดหนุนสินค้าด้วยขอบคุณค่ะ